ค่าระดับหมุดวง สมาชิกกลุ่มของพวกเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ 1 นางสาวมัชฌิมานีระโยธิน 2 นางสาวสิริวรรณจีนเมือง 3 นางสาววาสนาบุญป้อง 4 นางสาวสุภัทราดวงสุวรรณ 5 นางสาว Benjamat JANTHONGTHA ค่ะ อันนี้เป็นแผนที่โดยสังเขปของโซน C04 ของเรานะคะ และนี่เป็นตารางการคำนวณค่ะ สรุปผลการดำเนินงานของกลุ่มเรานะคะ ระยะทางรวมของงานระดับเท่ากับ 983.27 เมตร จำนวนหมุดมีทั้งหมด 24 หมุด ค่าความคลาดเคลื่อนที่ให้มีค่าเท่ากับบวกลบ 11.8992 มิลลิเมตร ค่าความคลาดเคลื่อนของงานระดับเท่ากับ 9 มิลลิเมตรค่ะ เป็นค่าที่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ค่ะ ข้อสังเกตที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงาน 1. มีการตรวจสอบและเช็คค่าตลอดระหว่างการทำงาน 2. ควรคำนวณค่าซ้ำๆหลายๆรอบเพื่อความแม่นยำ 3. เมื่อคำนวณค่าได้ควรบันทึกค่าลงตารางทันที 4. ถ้าค่าที่ได้มีความแตกต่างกันมาก ควรช่วยกันคำนวณอีกรอบค่ะ อุปกรณ์ที่กลุ่มเรานะคะใช้ในการทำงานมีโปรแกรม Excel Google Sheet Word Canva และแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในการทำงานของกลุ่มเรานะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ